กสทช.นะครับแจกเน็ตมือถือฟรี10จิกนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันครับว่าจะใช้ยังไงนะครับก็กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับตีโอนะครับมาฟังกับ Techeasy นะครับพอดแคสต์ที่จะทำให้ทุกคนครับรู้เรื่อง IT อัปเดตเรื่องเทคโนโลยีกันแบบรอบโลกมากันแทบทุกวันเลยนะครับผมแต่มีก่อนหน้านั้นที่แอบหายไปแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับผมอยู่กับผมตีโอนะครับผม มาดูกันที่ข่าวของวันนี้นะครับผมเรื่องราวของเทคโนโลยีวันนี้ก็อยู่กับเรื่องของการรายงานผลประกอบการของปี 2019 นะครับของหัวเว่ยเนี่ยเขาก็ได้เริ่มรายงานแล้วนะครับผมปรากฏว่านะครับ หัวเว่ยรายงานผลประกอบการของปี 2019 รายได้รวมประมาณ 858,833 ล้านหยวนนะครับผม เพิ่มขึ้นมาเป็น 19.1% นะครับจากปี 2018 นะครับโดยมีกำไรเนี่ยอยู่ที่ 62,656 ล้านหยวนนะครับผม โดยที่หัวเว่ยนะครับได้ระบุว่าบริษัทนะครับได้ทุนด้าน R&D ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับไปแล้วมากกว่าเขาได้ลงทุนนะครับไปแล้วมากกว่า 600,000 ล้านหยวนนะครับผม ประธานเนี่ยก็บอกว่า มี แรงกดดันมหาศาลนะครับจากภายนอกเนาะใครที่ไม่ได้ตามข่าวสารนะครับก็จากการที่สงครามการค้าระหว่างประเทศจีนกับประเทศสหรัฐนะครับ มี มันปะทุขึ้นมานะครับทำให้สหรัฐเนี่ยเขา แบนนะครับหัวเว่ยเนี่ยเป็น แบรนด์หัวเว่ยเนี่ยบอกว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐนะครับผมทำให้ บอยคอตทำให้แบนทำให้บริษัทในสหรัฐเนี่ยห้ามทำการค้ากับหัวเว่ยนะครับหัวเว่ยเลยใช้ Android ไม่ได้โหลดแอปไม่ได้นะครับผมมันเป็นเลยมีแรงกดดันมหาศาลแล้วก็หลายๆคนครับรอฟังการประกอบการของ ผลประกอบการของหัวเว่ยในปี 2019 นี้นะครับผมผลประกอบการออกมาก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ตามที่ติโอได้พูดไปนะครับยังมีกำไรอยู่ มากถึง 62,000 ล้านหยวนนะครับแถมเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกตั้ง 19.1% นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็น อนาคตที่เหมือนจะสดใสถึงแม้ว่าจะโดนแบนไปยังไงก็ตามนะครับหัวเว่ยเนี่ยเขาบอกว่ามีธุรกิจหลัก3ส่วนธุรกิจโทรคมนาคมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้นำในการติดตั้งเครือข่าย 5G นะฮะแล้วก็มีคนใช้งานมาเป็นหลายๆประเทศเลยมากกว่า50ประเทศนะครับผมรายได้จากฝั่งธุรกิจองค์กรตรงนี้ก็ถือว่า มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ 8.6% เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเนาะ รายได้รวมนะครับ ขายไปได้กว่า 240 ล้านเครื่องนะครับ แล้วก็รายได้สูงขึ้นนะครับ เป็น ฝั่งตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น 34% เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอนาคตที่สดใสถึงแม้ว่าจะโดนแบนเรื่องฝั่ง Android ไปหัวเว่ยก็ ไม่สามารถ กระทบกระเทือนได้นะครับ ไม่สามารถทำให้หัวเว่ยกระทบกระเทือนได้ <laughs> ต้องปรบมือดังๆเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็มีคะแนนของหัวเว่ย ใน P40 Pro ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดย หลังจากเปิดตัวหัวเว่ย P40 Pro ไม่นานนะครับ เว็บไซต์ DxOMark นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เขารายงานผลคะแนนนะครับ เกี่ยวกับกล้องเนี่ย เป็นแบบว่าให้คะแนนเกี่ยวกับกล้องต่างๆ ทั้งกล้อง Compact กล้อง DSLR กล้องมือถือด้วยนะครับ ตรงนี้หัวเว่ยได้คะแนนกล้องในหัวเว่ย P40 Pro เนี่ยไปถึง 128 คะแนนนะครับผม ซึ่งแชมป์เก่านะครับจะอยู่ที่ Oppo Find X2 Pro นะครับผมได้ไป 124 คะแนนนะครับ ซึ่งแชมป์เก่านะครับ แชมป์เก่าจริงๆเลยเนี่ยก็คือหัวเว่ย P30 Pro 5G นะครับผม ก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ 123 คะแนนนะครับ แล้วก็ Oppo Find X2 Pro เนี่ย ก็เปิดตัวไปไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้คะแนนไป 124 คะแนนมากกว่าไป 1 คะแนนเนาะ ล่าสุดหัวเว่ย P40 Pro ก็ถือว่ากลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ได้นะครับนำไปถึง 4 คะแนนนะครับ เป็น 128 คะแนนนะ DxOMark ครับยังระบุว่านะครับหัวเว่ย P40 Pro เนี่ยทำคะแนนได้ดีในทุกด้านเลยนะครับ นอกจากจะได้คะแนนรวม 128 คะแนนนะครับ หมวดโฟโต้เนี่ยทำไปได้ มากถึง 140 คะแนนเป็นสถิติใหม่เลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้ โดยด้านที่เด่นนะครับก็จะเป็นด้านของ แสงการรับแสงไดนามิกนะครับ ด้านมิติต่างๆนะครับผมของกล้องหลัก แล้วก็รักษาสมดุลของภาพได้ดีนะครับผม เลนส์ Optical Zoom เนี่ยซูม 5 เท่านะครับ ก็ ใช้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ AI เนี่ยประสานงานจนภาพที่ออกมาเนี่ยทำงานออกมาได้อย่าง ดูดีเลยนะครับ แล้วก็เขาก็ชื่นชมนะครับทาง DxOMark ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับ ก็ให้ภาพที่มีคุณภาพดีที่สุดเท่าที่ DxOMark เคยพบมาเลยนะ โอ้โห น่าสนใจมาก เขาบอกว่าจะมี Dynamic Range ที่กว้างนะครับ รักษารายละเอียดของภาพได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มี Noise ที่ต่ำนะครับผม จะมีข้อเสียก็ตรงที่ทางยาวโฟกัสเนี่ยอาจจะโฟกัสได้ต้องรักษาระยะ อยู่ที่ 18 มิลลิเมตรนะครับผมถือว่าค่อนข้างแคบนะครับ ทำให้ ตรงนี้เนี่ยมันจะต้อง เป็นมุมที่แคบกว่าของ iPhone แล้วก็ Oppo Find X2 นะครับผม ตรงนี้นอกจากเรื่องของ Ultra Wide นะครับ ทาง DxOMark ก็ได้ ชมในโหมดของ Bokeh หรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับหรือโหมด Portrait ที่หลายๆคนรู้จักนะครับผม บอกว่าทำได้ดีนะครับมีการแยกตัวออกมาจากฉากหลังได้ถูกต้องและชัดเจนมีรายละเอียดภาพที่ครบถ้วนนะครับ Dynamic Range ดีนะครับผมแล้วก็มี Auto Focus ที่DxOMark ยกให้เป็นระบบ Auto Focus ที่ดีที่สุดบนสมาร์ทโฟนทั้งในทดสอบแล้วก็การใช้งานจริงเลยนะครับโอ้ถือว่า ชมแบบว่าชม P30 P40 Pro แบบแทบจะทุกด้านเลยนะฮะสำหรับค่ายนี้นะ ฟังไปด้วยอ่านไปด้วยยังรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าสนใจขนาดนั้นเลยแหละครับ ฝั่งของUltra Wide ของ iPhone 11 Pro Max นะครับหลังจากที่ใช้มาเนาะก็พบว่ามันมี noise ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ใครที่อยากได้เลนส์ Ultra Wide ฟังติโอฟังตรงนี้ฟังว่า DxOMark ชมว่า Ultra Wide ของ P40 Pro เนี่ย ตัวล่าสุดนี่นะครับ บอกว่าถ่ายดีที่สุดเท่าที่เคยพบมาเลยยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลย นะครับติดอย่างเดียว <laughs> ในความรู้สึกของติโอเนี่ยยังรู้สึกว่าพอมันต้องไปโหลดแอป จาก Android ไม่ได้เนี่ยแล้วก็ต้องไปหาอุปกรณ์ sideload จากหัวเว่ยถึงแม้จะเป็นหัวเว่ยเองแต่ว่าฝั่ง Google ไม่ได้รองรับเนี่ย ก็ ยังรู้สึกแปลกๆอยู่นะฮะ แต่การที่แลกมากับการได้คุณภาพของมือถือที่ถ่ายภาพได้มีคุณภาพ จน แม้แต่ว่าบริษัทที่ ทำการทดลองเรื่องการถ่ายภาพนี้ยังออกมาชมเนี่ยก็ยังถือว่าก็แอบน่าสนใจอยู่นะฮะ โอเคนี่ก็เป็นคะแนนล่าสุดนะครับและถือว่าการกลับมาทวงแชมป์อันดับหนึ่งของหัวเว่ยเนี่ยทำได้ ดีทีเดียวนะครับผม ไปดูกันอีกเทคโนโลยีหนึ่งครับที่ กำลังจะตายไปนะครับผมนั่นคือ Samsung นะครับเขาออกมาประกาศนะครับว่าบริษัทลูกของ Samsung ที่ผลิตพาเนลหน้าจอนะครับ เขาเปิดเผยว่าเตรียมจะยกเลิกลายการผลิตพาเนลนะครับสำหรับเทคโนโลยี LCD นะครับผม หลายๆคนนะครับที่มาในยุคของ10ปีที่แล้วนะครับการที่ LCD นี่เปิดตัวขึ้นมา โลกนี่เขาถือว่าตื่นเต้นมากๆใน10ปี15ปีที่ผ่านมานะครับตอนสมัยตีโอยังเด็กๆนะการที่มีจอ LCD นี่มันดูเท่มากๆเลยนะ จอ LCD แรกๆนะแตะหน้าจอไปมันจะบุ๋มๆแล้วก็รู้สึกเป็นวาวๆมันน้ำๆแล้วจอมันจะบางมากนะครับโลกก่อนหน้าจอ LCD เนี่ยมันจะเป็นจอแบบว่า จอ จอแก้วเนี่ยจอแบนนะครับเป็นจอแบนที่ ตัวเบิ่มเริ่มเลยนะ พอมีจอ LCD ทุกคนตกใจมากเลยว่าโอ้โหจอมันอะไรจะเล็กบางเฉียบได้ขนาดนี้นะครับผมณเวลานั้นนี่ตื่นเต้นมากนะครับแต่ว่าทุกๆอย่างนะครับต้องมีการพัฒนาแล้วก็ ต้องมีเทคโนโลยีที่ล้มหายตายจากไปนะครับล่าสุดเนี่ยอย่างที่เล่าไปครับ บริษัท Samsung Display นะครับเตรียมเลิกผลิต LCD ในเกาหลีใต้และจีนภายในสิ้นปีนี้แล้วนะครับผม ก็เขาจะมาลงทุนนะครับ บริษัท Samsung Display เนี่ยจะมาลงทุนในเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Quantum Dot แทนนะครับ โดยจะเปลี่ยนโรงงานนะครับก็เปลี่ยนจากผลิต LCD ไปเป็นผลิต Quantum Dot แทนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่ ว้าวในสมัยนั้นแล้วก็ล้มหายตายจากไปในตามกาลเวลาในสมัยนี้นะครับผม มาดูกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของข่าวไฮไลท์ที่พูดไปตอนต้นนะครับผมนั่นคือกสทช.เนี่ยแจกเน็ตมือถือฟรี10 จิกนะครับผมเพื่อนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานกันได้นะครับโดยแจกเน็ตฟรี10 จิกใช้งานได้30วันนะครับ ซิมเดิมนี่กดใช้งานได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นมติจากการใช้เงินกองทุนกว่า 3,000 ล้านนะครับแจกเน็ตมือถือฟรี10 จิกใช้งานได้30วันนะครับ สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนซิมในนามบุคคลธรรมดานะครับกด รับสิทธิ์ได้เลยตั้งแต่วันที่10ถึง30เมษายนนี้นะครับ โดยการกดนะครับฟังให้ดีๆนะครับกดดอกจัน170ดอกจันและตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน และตามด้วย เครื่องหมายชาร์ปหรือว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่หลายๆคนรู้จักนะครับตามและจากนั้นก็กดโทรออกนะครับผมฟังอีกรอบนึงนะครับดอกจัน170ดอกจันและตามด้วยเครื่องหมายบัตรประชาและตามด้วยบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับผมหลังจากนั้นก็รอ SMS ยืนยันได้เลยนะครับ ทำได้ตั้งแต่วันที่10ถึง30เมษายนนี้นะครับผมก็ถือว่า ตอนนี้ต่างคนก็ต่างรักษาระยะห่าง Social Distance ใช่ไหมครับก็ต่างคนต่างอยู่ไกลกันนะฮะ การที่อยู่ไกลกันก็ต้องใช้เน็ต ในการทำติดต่อสื่อสารกันเชื่อมต่อกันนะครับผมกสทช.ก็ใจดีนะครับเอา แพ็กเกจนี้มาให้เราแล้วกันเนาะใครที่สนใจก็สามารถลองทำตามกันได้นะครับเริ่มวันที่10นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอก็เอาเรื่องราวมาฝากเพื่อนๆมาหลากหลายเรื่องเลยนะฮะเป็นเรื่องผลประกอบการของหัวเว่ยแล้วก็คะแนนของกล้องหัวเว่ยรวมไปถึง เทคโนโลยี LCD ที่จะต้องตายจากกันไปนะครับผม รวมไปถึงซิมเน็ต เน็ตฟรี10กิกนะครับใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ครับสามารถติดตามตีโอนะครับกับ Tech Easy นะครับได้ทาง Spotify Podcast Google Podcast แล้วก็ Apple Podcast ค้นหาคำว่า Tech Easy นะครับผมส่วนในของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Blockdit กับ Bieber นะครับก็สามารถไป ฟังกันได้ค้นหาคำว่าอาตี๋รีวิวฝั่ง Bieber นี้ค้นหาคำว่า Tech Easy เหมือนกันนะครับตรง2ช่องทางนี้เนี่ยจะสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับอยากให้ตีโอปรับปรุงตรงไหนเนี่ยแจ้งกันมาได้เลยนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีการรีวิวแบบสดๆนะครับทางช่องทางอาตี๋รีวิวทาง YouTube นะครับผมก็จะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับที่จะมา สอนเพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนๆหรือว่าใครอยากคุยกับตีโอนะครับคอมเมนต์ คุยกันมีคำถามไปคุยกันได้ในกลุ่ม Facebook หรือว่าทาง Facebook Fanpage อาตี๋รีวิวนะครับ สำหรับวันนี้ตีโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ